สวัสดีค่ะ ก็มามอบตัวนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ใช่อะไร เมื่อสักครู่ก็ไปซื้อของ ทีเนี้ยคุณพ่ออยากตัดแว่นใหม่ ก็เลยไปร้านตัดแว่น พาน้องๆ ก็วัดสายตา คือฉันเองอะดูแบบเป็นคนแบบง่ายๆ สบายๆ อะไรก็ได้ใช่ไหม จริงๆ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเธอ แต่กับบางเรื่องอะฉันก็จะมี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน บางเรื่องฉันก็จะมีความเป๊ะ ความแบบ คือฉันยอมรับว่าดูฉันสบายๆ แบบเนี้ย จริงๆ ฉันเป็นคนที่ detail เป็นคน very detail มาก แบบลงรายละเอียด ซึ่งเวลาที่เขาตรวจวัดค่าสายตา เวลาฉันก็แบบ ทำไม ทำไม เอ๊ะ ทำไม ทำไม ทำไมยังไม่ชัด มันต้องชัดสิ อันนี้ก็ต้องชัด อันนั้นมันต้อง จนแบบน้องที่ร้านหน้าเสียมาก ดิฉันขอโทษมาก ดิฉันขอโทษมาก แต่ฉันก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยแบบบี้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 จนแบบสงสารน้องๆ มาก แต่นั้นนะตอนนั้นนะคือฉันสนใจแต่ผลลัพธ์แล้ว <laughs> ค่าสายตาของพ่อทั้งสองข้างต้องถูกต้องที่สุด เป็นดีที่สุด ซึ่งฉันก็จะบี้บี้บี้จนแบบน้องๆ ก็ดูเอือมระอามากกับดิฉันมาก ดิฉันขอโทษ มอบตัวมา ณ ตอนนี้เลยนะ น้องๆ ก็หน้าเสียมาก นึกย้อนกลับไปก็แบบโอ้สงสารน้องๆ นะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางเรื่องฉันไม่ได้ detail เลยฉันก็จะเอาผลลัพธ์ก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กันทีหลัง เป็นประมาณเนี้ยค่ะ คือเอาผลลัพธ์ก่อนตอนเนี้ย ผลลัพธ์มันต้องได้อย่างเงี้ย มันต้องถึง standard มันต้องถึงมาตรฐานที่ฉันตั้งไว้ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ถึงฉันก็จะบี้จนกว่าจะถึง ขออภัยค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะทุกคน ขออภัยน้องๆ ด้วยนะคะ แล้วก็ไปค่ะ กลับกรุงเทพแล้วค่ะ บ๊ายบาย แต่นี่ก่อนกลับดูวิว ก็ขอโทษนะคะ ถ้าทำให้น้องๆ รู้สึกว่าวันนี้เป็น bad day นะคะทำให้วันนี้รู้สึกเป็นวันที่ไม่ดี <laughs> วันนี้ไม่ได้เป็นวันที่ไม่ดีหรอกค่ะ น้องๆ แค่เจอลูกค้าที่ไม่น่ารักเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ